อ่าพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วอยากขายต้นนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีในปีนี้ แล้วปีต่อๆไปนะครับราคาต้นมันก็จะสูงขึ้นไปได้อีกนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะมาบอกถึงในเรื่องของราคาของต้นมันสำปะหลังนะครับและก็แนวโน้ม ของราคามันสำปะหลังนำนะครับราคาต้นมันสำปะหลังนำจะเป็นไปจังใด จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับอ่ะมาฟังกันนำกันนะครับก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe นะครับให้ฮอด สองพัน นะครับผม อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ ช่วงบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ก็อ่า มาเมืองแปลงมันสำปะหลังนะครับมาสำรวจต้นยางพารานํนะครับมาสวนกะเลยอ่ะพอดีมีอ่า อ่ามีความรู้ดีๆนะครับมาแนะนำเกษตรกรนะครับมีอ่าข่าวดีเลยล่ะนะครับมันจะเป็นไปได้จริงบ่จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับก็มาฟังนำกันในคลิปนี้เลยนะครับอ่าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเมืองแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับก็ฝากไว้นำนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะเข้าเรื่องนะครับผม อ่า ในช่วงนี้เนี่ยอ่าต้องบอกว่า หลายคนนะครับเฮ็ดมันสำปะหลังแล้ว อ่าจะบ่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับเป็นหยังคือว่าบ่ค่อยประสบผลสำเร็จก็คือในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ และกาในเรื่องของอ่าโรค นะครับโรคระบาดก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ อ่า สภาพอากาศนี่มันจะส่งส่งผลเลยต่อมันสำปะหลังนะครับเมื่ออากาศร้อนเมื่อดินมันแห้งแล้งนะครับยิ่งปีนี้เนี่ยอ่าหน้าฝนก็บ่รู้ว่าสิมาในเดือนใดนะครับในช่วงนี้เนี่ยยังเป็นฝนที่เป็นพายุฤดูร้อนนะครับพายุฤดูร้อนนี่ก็บางพื้นที่ก็ มีฝนบางพื้นที่ก็ยังบ่ทันได้ฝน แต่ว่าบางที่เนี่ย ฝนตกมาแห้งหลายเกินไปก็บ่ดีคือกันนะครับมันก็อาจจะเฮ็ดให้ต้นมันล้ม ต้นมันหักผลผลิตลดลงผลผลิตเสียหายนะครับอ่าที่นี่เนี่ย เมื่อมันเป็นแนวนี้นี่ บางคนเขาเจ้าก็ดีไปบางคนเขาเจ้าก็หมดโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่าดินนะครับหลักๆคือดินนะครับถ้าดินดีดินมีความชื้นเนี่ยเฮาปลูกอิหยังก็ได้นะครับมันสำปะหลังนี่บ่แม่นว่าบ่ต้องการน้ำเนาะอย่างที่ผมได้เคยเว้ามาหลายๆคลิปนะครับ อ่ะ ราคามันสำปะหลังนะครับอ่ามาบอกถึงราคามันสำปะหลังก่อนว่ามันจะเป็นไปทางใดนะครับ แนวโน้มของราคามันสำปะหลังนะครับบ่รู้ว่าอ่าผมจื่อบ่ได้นะครับว่าผมได้เฮ็ดคลิปหรือยังนะครับมีแต่คิดไว้ก่อนนะครับ คือแนวนี้นะครับราคาในช่วงสองปีนี้นะครับ หกหก หกเจ็ด หกแปดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ อ่าดีขึ้นแนวใดนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือสภาพอากาศสภาพอ่าแวดล้อมนี่ก็คือมันบ่เอื้ออำนวยต่อการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับผลผลิตควรที่จะได้เต็มที่กลายเป็นว่า อ่าบ่เต็มที่นะครับ และก็ในเรื่องของโรคระบาดก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ และก็การตลาดของการส่งออกนะครับ หรือว่าการอ่าที่นำไปแปรรูปนะครับ จากมันสำปะหลังนี่นำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับ อ่าและก็การสต็อกสินค้าหมายว่ากักตุนสินค้านะครับ มันมีความต้องการของตลาดอยู่นะครับ แนวนี้เนี่ยมันก็เลยเฮ็ดให้ราคามันสำปะหลังนะครับอ่าจะมีการเพิ่มตัวขึ้นไปอีกนะครับ ราคาสูงขึ้นได้อีกนะครับ อ่าเมื่อราคาสูง มันราคาสูงนะครับ ต้นมันสำปะหลังนี่ก็มีแนวโน้มขึ้นไปอีกคือกันนะครับ มันก็อ่า บอกต้องบอกว่าอ่าราคามันสูงขึ้น เศรษฐกิจที่บ่ดีอยู่แล้วนี่ ก็จะเฮ็ดให้ราคาต้นมันสูงขึ้นไปนำนะครับ จากผลผลิตที่จะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในอ่า ของประเทศไทยเฮานี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เกษตรกรเฮาเฮ็ดได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอ่าบ่ได้อิงจากผู้อื่นดอกนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนี่ละนะครับ อ่ะ ก็คืออ่าสภาพอากาศนี่แหละนะครับเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาได้บ่เต็มที่นะครับอ่ามันอาจจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่า พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดมันสำปะหลังนะครับได้นะครับเอาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้นมันที่บ่เกิด นะครับหรือว่าเฮ็ดไปแล้วเนี่ยมันเกิดได้บ่เต็มที่อาจสิมีแต่ต้นแต่บ่มีหัวนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของผลผลิตนะครับ อ่า แล้วต้นมันบางที่นี่พื้นที่บ่ได้รับน้ำบ่ได้รับฝนนะครับเขามีการชะงักก็ยังชะงักอยู่ถึงตอนนี้แต่บางพื้นที่นี่เคยมีการชะงักนะครับแต่ได้รับน้ำฝนแล้วเขาก็สามารถยืดโตสูงขึ้นได้อีกสามารถส่งผลผลิตอ่าเฮ็ดให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็คือพืชมีการอ่ามีความเจริญเติบโตนะครับก็ เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะเป็นแนวนี้เนี่ย อ่า ราคามันสำปะหลังขึ้นเนาะ ต้นมันสำปะหลังนะครับความต้องการต้นมันสำปะหลังนี่ จากต้นที่อ่าเฮาคิดว่าเฮาปลูกไปปลูกมันไปแล้วเฮาคิดว่าเฮาจะได้พันธุ์ปลูกในรอบปีต่อไปปลูกในรอบต่อไปเฮาควรจะได้แต่มันบ่เป็นไปแนวนั้นเพราะว่าต้นบ่สูงต้นเตี้ยต้นแคระแกนต้นเป็นโรคก็บ่สามารถเอามาปลูกได้แต่ว่าถ้าต้นน้อยนี่บางคนเฮาอ่าจำเป็นอีหลีเฮาก็ต้องเอามาปลูกแต่มันจะใส่ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับเมื่อต้นมันมันสั่นนะครับเพราะต้นมันมันสั่นเป็นแนวนี้เกือบทุกๆคนเป็นหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับ อ่าความต้องการของต้นมันสำปะหลังก็เพิ่มขึ้นได้ป่ะเนี่ยปีรอบปีสิมานะครับในรอบปีสิมานะครับ ก็คือปีอ่าสองห้าหกในรอบปลายปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับถ้าว่าเป็นมันเดือนสี่ก็ในช่วงนี้ละช่วงนี้คนอาจสิหาทอนมันก็คือ ยากเลยผมมองว่ายากเลยเพราะว่าพอใดก็หาต้นมันสำปะหลังนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งทางอ่า เฟซบุ๊ก ทางเน็ตนะครับหรือว่าทางออนไลน์นะครับ หากันวุ่นวันนะครับหาต้นมันสำปะหลังหาพันธุ์มาปลูกนะครับหายากนะครับ ที่นี่เนี่ยมันสิส่งผลเด้ราคามันสำปะหลังจากสองบาทอาจจะเป็นสามบาทบาทเนี่ยนะครับอ่ามันแตกต่างจากแต่ก่อนเลยแต่ก่อนนี่เมาเมาเป็นไร เหมาเป็นรถเอาเป็นมัดราคาก็บ่แพงนะครับ จากอ่าต้นละห้าสิบสตางค์ก็มีต้นละยี่สิบห้าสตางค์ก็มี สี่ต้นบาทหนึ่งก็ว่ากันไปแล้วแต่พันนำนะครับ พันถือก็ถือพันแพงก็แพงพันที่พันใดที่ว่าให้ผลผลิตหลายเขาก็จะมีราคาแพงนะครับพันใดให้ผลผลิตที่น้อยเขาก็จะขายถูกๆนะครับเพื่อที่จะได้ขายนะครับแต่มันน้อยคนมากนะครับน้อยคนที่จะได้ขายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังในปีนี้นะครับ อ่าราคามันอาจจะสูงขึ้นได้บาทเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้เลยว่า คนขายหน่อยนะครับคนอยากได้หลาย อ่าสองปัจจัยนี้มองมองเห็นแน่นอนว่าราคาต้นมันสำปะหลังจะขึ้นได้ถึงสามบาทกับเป็นได้นะครับอันนี้ก็มารอลุ้นกันว่าเขาจะเป็นไปในทิศทางที่ผมเว้าอีหลีบ่บ่ต้องตกใจบ่ต้องดีใจไปอันนี้ก็คือเป็นอ่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่ามันจะเป็นไปแนวนั้นนะครับ ที่นี่เนี่ยถ้าเฮาลองอ่ามองย้อนกลับไปอ่า สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับอย่างที่ผมกล่าวไปเรื่องเมื่อกี้นี่ว่าแต่ก่อนราคาต้นมันสำปะหลังขึ้นเอ้ยถูกนะครับราคาราคาต้นมันสำปะหลังถูกและก็ ราคาหัวมันสำปะหลังหัวสดนี่ก็ถูกคือกันนะครับเพิ่งมีมาปีนี้นะครับที่เกษตรกรได้เฮกันก็คือราคามันแพงนะครับสามบาทเศร้าสามบาทสี่สิบ อ่าแล้วก็มานิ่งอยู่ช่วงสามบาทหกสิบนิ่งมาตลอดแล้วก็มาเพิ่มสามแบบบาทแปดสิบถึงสี่บาทเศร้าในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร พอเป็นแนวนี้นะครับความต้องการนี่คนคิดว่ามันจะราคาหัวมันอ่าราคาหัวมันสดเนี่ย จะสูงขึ้นคนก็ต้องการปลูกหลายขึ้นนะครับพอคนต้องการปลูกหลายขึ้นนะครับราคา ขึ้นไปนำด้วยบาทนี่นะครับอันนี้มันเป็นช่องทางการตลาดที่พี่น้องเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังนี่เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับสมมุติว่ามีผู้หนึ่งขึ้นสามบาทผู้ที่สองก็สิขึ้นสามบาทผู้ที่สามต่อไปเรื่อยๆก็สิขึ้นราคาซ้ำๆกัน นะครับผมมองว่ามันจะเป็นแนวนี้นะครับอ่ะผู้ใดถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมอ่าพูดคุยคอมเมนต์มานะครับอ่าเว้าเรื่องการปลูกมันการดูแลรักษาเว้ามาได้นะครับใต้คลิปนี้มีแต่พี่น้องทั้งนั้นเลยนะครับที่ได้เฮ็ดมันสำปะหลังเฮ็ดอ่าส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดมันสำปะหลังล่ะนะครับอ่ะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายวันนี้วันที่สองพฤษภานะครับผู้ใดซื้อเลขอะนะครับไปซื้อเอาเด้อก็มีเก้ามีสามมีศูนย์กับหนึ่งนะครับ อ่ะ <laughs> บ๊ายบายครับผม